แมทธิวตัดพ้อหวังว่าลูกสาวยังไม่ลืมหน้าพ่อ เรียกได้ว่าเป็นการอยู่โรงพยาบาลที่ยาวนานมากสำหรับคู่สามีภรรยา อย่างแมทธิว ดีนกับลิเดีย ที่ได้โพสต์ผ่าน ไอ จี ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลมานานกว่า ยี่สิบ วัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตรวจเชื้อรอบที่สี่ แต่ผลก็ยังเป็นบวกคือยังมีเชื้อโควิด สิบเก้า ในร่างกาย จึงทำให้ไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาหาลูกได้ ซึ่งลูกๆทั้งสองคนก็ยังอยู่ในความดูแลของคุณตาคุณยาย ดูแลหลานๆอย่างดี ล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณพ่อแมทธิว ได้เผยภาพความน่ารักของลูกสาว พร้อมแคปชั่นว่า Good morning ค่ะ สาวน้อยของพ่อ กลับบ้านไปจะยังจำพ่อได้อยู่ไหมนะ